ฮะ โอเคถ่ายรูปถ่ายรูป มีเบอร์ไหมเบอร์
เบอร์รองเท้าหรือเบอร์อะไร
โอเคขอเสียงปรบมือกับผู้โชคดีด้วยนะฮะเรามาต่อไปหมายเลข054ครับ054 1 2ครับครับรับเลยครับผมนะ หมายเลขถัดไป007ครับ
007ครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ของพี่ศูนย์อะไร077อ๋อใกล้เคียงใกล้เคียง
เจมส์บอนด์เจมส์บอนด์นะฮะโอ้
ครับนะฮะ นะเล่มสุดท้ายนะหมายเลข211
211ครับ
1 2 3จากไหนฮะ สมุทรปราการ
โอเคครับขอบคุณเดี๋ยวจะเพิ่งไปถามสัมภาษณ์นิดหนึ่งท่านไดมอนด์เอาเพราะทุกครั้งเนี่ยที่มี COP Special แบบเนี้ยท่านไดมอนด์ปนัดดาจะมีของรางวัลให้และทุกครั้งท่านจะมอบหนังสือ
ครับ
ผมอยากทราบเหตุผลของท่านว่าทำไมอยากมอบหนังสือโอเคครับ
ผมเห็นสังเกตทุกครั้งด้วย ฮะ
ค่ะ ก็ตัวเองไม่มีความรู้อะไรนะคะ ไม่ได้เรียนหนังสือ